โอเค สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คลาสสามกันอีกเช่นเคยนะครับผม แต่ว่าวันนี้เราอยู่กับอาชีพ Royal Guard สาย Genesis Ray นั่นเองนะครับผม ก็ปัดฝุ่นเอากลับมาเล่นใหม่ทีนึงนะครับ เพราะว่าหลวมตัวไปแล้วนะครับ ก็ หลวมตัวไปทำ อ่า ไอที่จะเอามารีวิววันนี้นั่นแหละครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม Shadow นะครับผม Shadow Genesis Shadow นะครับชิป เซตของมันเลยนะครับผมมีทั้งอ่า Weapon เนาะแล้วก็ Earring แล้วก็ Pendant นะครับผมวันนี้ก็ลองไปใช้มาแล้วนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเอามา อ่าทดสอบให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า มันแรงมากน้อยขนาดไหนนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ อ่าเริ่มที่ อ่า Shadow อ่า Genesis Shadow Pendant ก่อนละกันนะครับผมก็ ในส่วนของ Pendant เนาะ ก็คือ แป๊บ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 ผมเลื่อนให้ก่อนเมื่อกี้กดไม่โดนโอเคอ่ะ ของ Shadow Pendant นะครับก็คือเพิ่ม damage ของ Genesis Ray นะครับให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทุกๆสองการตีบวกนะครับก็ให้อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างของผมเนี่ย อืมบวกเก้านะครับก็คือลงล็อกที่ สี่ขั้นเนาะไม่ถึงบวกสิบนะครับก็ได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ อ่า Genesis Ray แรงขึ้นอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ต่อมาในส่วนของ Earring นะครับผมอันนี้ถือว่าผมชอบมากนะครับก็คือลด cooldown ของ Genesis Ray ลง ศูนย์จุดสอง วินะครับผมแล้วก็ ทุกๆสามขั้นนะครับ ลด cooldown ของ Genesis Ray ลงอีก ศูนย์จุดหนึ่ง วินั่นเองนะครับก็อย่างของผมเนาะ บวกเก้านะครับก็ลงล็อกพอดีสามขั้นนะครับผมก็ ลดไปอีก ศูนย์จุด สาม เนาะ ใช่ไหมก็สามขั้นคูณเข้าไปก็ ศูนย์จุดสาม บวกกันกับอีก ศูนย์จุดสอง ก็เป็น ศูนย์จุดห้า วินะครับก็ อ่ะถือว่าโอเคนะครับผมก็ลดลงมาอีก ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับผมสำหรับ cooldown เนาะ แล้วก็มันไป combo กับไอตัว เดี๋ยวผมพูดอีกทีหนึ่งนะครับผมต่อมา อ่า Shadow Weapon นะครับผมก็อันนี้ เพิ่ม damage ของธาตุ Holy อีก สามเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าบวกเจ็ดได้ก็อีกสามนะครับบวกเก้าได้ก็อีกสี่นะครับรวมกันเป็นก็คือสิบนะครับผมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพิ่ม damage ของธาตุ Holy ที่เป็นเวทมนต์นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อใส่คู่กับ อ่าใส่รวมกันเนาะเราพวก Weapon Pendant Earring ครับที่ผมใส่อยู่เนาะก็คือ damage ของ Genesis Ray เพิ่มขึ้น เป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับรวมกันอัตราการตีบวกรวมกันนะครับ อย่างของผมก็คือบวกที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็ขึ้นอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ถ้า Weapon นะครับผม Genesis Shadow Weapon เนี่ยใส่คู่กับ Royal Guard Shadow Shield นะครับก็ที่ผมใส่อยู่นะครับก็จะเจาะ เอ็ม เดฟ นะครับ คู่กับอ่าไอจอยกับ เอ็ม เดฟ เนาะทุกอ่าทุกเผ่ายกเว้น Player นะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิกเฉยเพิ่มขึ้นอีกตามอัตราการตีบวกที่รวมกันนะครับผมอย่างก็คือใส่กันปุ๊บเนี่ยใส่คู่ระหว่างมือกับโล่นะครับก็คือเจาะไปเลย สี่สิบ เนาะแล้วผมก็คือเอาบวกเก้ากับบวกสี่รวมกันได้เป็นบวกอ่าสิบสามเนาะก็รวมเข้าไปอีกก็กลายเป็นเจาะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ของของจริงก็คือผมต้องการแค่ เจาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่ามันจะไป combo คู่กับถุงมือ Magician Glove ของเรานั่นเองนะที่เจาะ ห้าสิบ เนาะรวมกันก็เป็นร้อยพอดีนะครับอันนี้ก็ล้นเนาะล้นมาอีกนิดนึงล้นมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ไอที่ลด cooldown นะครับผมมันมา combo กับตัวนี้นะครับก็คือ อ่ะตัวตาช่างนะครับที่บวก สิบเอ็ด แล้วลด cooldown ของ Genesis Ray ลงอีกหนึ่งวินาทีนั่นเองเนาะก็ Genesis Ray เนาะเรามี cooldown อยู่ที่อ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็คืออยู่ที่สองวินาทีเดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่งนะครับบางทีก็มึนๆลืมนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ อ่า cooldown อยู่ที่สองวิเนาะก็จะเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินะครับผมก็รัวพอๆกับน่าจะอโดรามัสนะครับเพราะว่าอโดรามัสเรามี cooldown อยู่ที่ สองจุดห้า เนาะแล้วก็ใส่ หินเข้าไปแล้วก็รวมกับพวก combo มือโล่อะไรอย่างงี้ก็ลดเหลือเหลือ ศูนย์จุดห้า พอๆกันนะครับผม เนาะก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถถอดแล้วก็ไอที่มีเรื่องของการเจาะ เอ็ม เดฟ เข้ามานะครับทำให้ผมสามารถถอดถุงมือเวทออกไปหนึ่งข้างได้นะครับผม ก็ไปใส่เป็นพวกประดับอะไรพวกนี้แทนนะครับผมผมเลือกใส่เป็นฝั่ง อ่า ฝั่ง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 ซ้ายนะครับผมเพราะว่ามันมีเรื่องของอ่า Magic Soul นะครับผมที่เด้ง เอส ที ให้ในของประดับ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนาะอันเนี้ยค่อนข้างดีนะครับผมเวลาเราเล่นๆไปปุ๊บแล้วเอา เอส ที เราจะหมดอ่ะบางทีเจอจังหวะที่แบบลงปุ๊บแล้วมันเด้งพอพอดีครับผม เอส ที เราก็จะเต็มทันทีเลยนะมันเด้งให้ หนึ่งพันหกร้อย เลยนะค่อนข้างดีนะครับผมแต่โอกาสติดมันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ โอเคมันก็ช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมก็ใส่ตามนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวเทียบกับเซตที่ผมใช้เมื่อก่อนนะครับก็คือ อ่า Temporal นะครับผม ก็คือคอร์สฟ้า วี หนึ่ง นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวใส่แป๊บนึง ทุกทีเนี่ยตอนที่ยังไม่มี Shadow ตัวนี้มาผมก็จะเล่นโดยใช้คอร์สฟ้าไปนะครับผม Shadow ฟ้าอีกนะครับผม แล้วก็ของทุกอย่างตามนี้เลยนะครับผมแต่ว่าผมขอเสื้อออกก่อนเพราะว่ามันมีการ์ดแอมดาเลียสนะครับมันลดทั้ง เอส พี เอช พี ผมนะครับค่อนข้างจะเจ็บปวดนิดนึงนะครับก็อ่ะเดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผม test damage ให้เพื่อนๆดูกันก่อนเนาะก็เอาเป็น เซต Shadow ฟ้าก่อนละกันนะครับผมอ่ะตามนี้ status ทุกอย่างตามนี้เลยนะ Dex ผมยังไม่ร้อยยี่สิบนะครับผมต้องขออภัยตรงตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าตอนแรกผมดันค่า Int ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วรู้สึกว่าจะไปดันค่า Vit ก่อนให้มันเก้าสิบเนาะแต่ไปไปมาผมเปลี่ยน มาใช้เป็นหูกระดุยกับปากทีสเปลนะครับผมก็เลยเออเดี๋ยวต้องดันค่า Dex ให้ร้อยยี่สิบก่อนแล้วค่อยไปดันค่า Vit นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ damage เดี๋ยวทดสอบมันดูได้อยู่แล้วแหละว่าเป็นยังไงผมขอยิง Genesis Ray แค่ห้าทีพอนะครับผมเพราะว่ามันกิน เอช พี ทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างเยอะนะก็นะนิดนึงเตือนหน่อยนะครับเนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวเป็นเซต Shadow ฟ้าเนาะเจ็ดจอเจ็ดสิบอยู่แล้วนะครับอ่ะลืมใส่อันนึง อยู่ไหนนะ เตอร์บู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 เตอร์อ่านี่นะครับ ปึ๊บ เออโอเคอ่ะเกือบละอ่ะครบปุ๊บมันก็จะเจาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะใส่คู่กับถุงมือก็ เจาะทันทีอีกนะครับผม ก็เจาะเป็นหนึ่งร้อยพอดีนะครับผมพอๆกันเนาะ อ๋อแล้วก็อันนี้ผมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนก่อน เพราะว่าเราใส่เป็นตัวนี้ครับปุ๊บ อ่ะ เนาะเด้งนะครับผมผมใส่ตามนี้นะผมสมใส่ผมตามนี้หมดนะครับแล้วก็ คอร์สเดี๋ยว test เป็นคอร์สฟ้าก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมใส่เสื้อก่อนนะครับผมปึ๊บ กดยาเด้งเลือดฟรีนะครับปึ๊บ โอเคเดี๋ยว เอส พี เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวถอดแล้วก็รอ regen ไปเอานะครับผมโอเคอ่ะผม test กับเสาขนาดกลางแล้วกันนะครับผมอยู่ไหนวะอ่าอยู่นี่นะครับผม อันนั้นเสาขนาดใหญ่เนาะโอเคนะครับผมก็ มันไม่มีบงไม่มี buff อะไรมากนะผมก็ test pure ๆเลยละกันนะครับผม เดี๋ยวผมจับ อันนี้ให้ยิงสักห้าทีนะครับผมรอบนี้ เปิดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค มา Genesis Ray นะครับผม Shadow ฟ้านะครับ เสากลางเนาะยิงครั้งที่หนึ่งนะครับผม เปลี่ยน อ่าหนึ่งหกสามนะครับผม ครั้งที่สองนะครับผม หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ครั้งที่สามนะครับผม เปลี่ยน หนึ่งหกเจ็ดนะครับ แล้วก็ครั้งที่สี่นะครับผม หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ก็ครั้งสุดท้ายนะครับผม หนึ่งหกสี่นะครับผมก็ยิงไป ห้าครั้งนะครับผมนับแป๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบนะครับผมก็ damage เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับผมก็เหลือก็ประมาณหนึ่งแสนเนาะหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวผมถอดเสื้อแป๊บหนึ่งผมขอรี เอส ที แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ Shield Spell เนาะแล้วก็เอาแม็กนี้ออกมานะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวนั่งรอดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ เออเรามีของฟื้น เอส พี นี่ อ่ะ ลืม โอเค อ่ะ มา ต่อนะครับผม ผมเปลี่ยนเป็น เซตไอ อันนี้นะครับ อ่า นี่นะ ตามนี้เลยนะครับผม อาชีพเนาะ แล้วก็มี Magical Shadow Armor กับ Aureus เข้ามาแทนนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ ใส่เสื้อก่อน ชุบ โอเค เซตของ Genesis Ray นะครับผม ของตามนี้ทุกอย่างตามนี้นะครับ อ่ะ เอาถอดเสื้อก่อนก็ได้ เอาถอดเสื้อรองเสื้อรองเท้าก่อนนะครับผม ก็ดู damage pure ๆของมันกันเนาะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อ่ะ ยิงครั้งที่หนึ่งนะครับผมเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บลืม เปี้ยง โอเค สองหนึ่งสามนะครับ ครั้งที่สองนะครับผม สามหนึ่งหนึ่งผมรอ อ๋อ นี่ไม่ใช่ นึกว่า Spell Buster ติดไม่ใช่นะครับผมเป็น เอ เอส พี เนาะ ครั้งที่สามนะครับผม สองศูนย์ศูนย์นะครับ ก็ครั้งที่สี่นะครับ สองศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับผม ปึ้ม สองศูนย์ห้า นะครับ โอเค อันนี้เป็น damage ปกติขอ Space Butter แป๊บหนึ่งนะครับ ผมอยากเห็น โอเค สองห้าหก โอเค อ่ะ เมื่อกี้นะครับผมยิงห้าครั้งเนาะ damage เฉลี่ยอยู่ที่ สองสองเจ็ด นะครับผม <coughs> ขึ้นมาจากเดิมนะครับ ประมาณ หกหมื่น นะครับ ประมาณ หกหมื่น นิดๆนะ เดี๋ยวผมลองเทียบเปอร์เซ็นต์ให้ก่อนนะครับ ขอถอดเสื้อก่อนนะ ชึบ โอเค นั่งลง ชึบ อ่ะ เดี๋ยวผมเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ เมื่อกี้เป็นเซตฟ้าเนาะ นะครับผม Emperor Shadow ฟ้านะครับ ครบเซตนะ อันนี้เป็นเซต skill นะครับ รวมกับอ่า Royal Guard Shield นะครับ เพื่อใช้เป็นเจาะ เอ็ม เดฟ เนาะ โอเค ถ้าเซตฟ้านะครับ เราอยู่ที่ หนึ่งหกสาม นะครับผม ถ้าเป็นเซต skill นะครับ อยู่ที่ สองสองเจ็ดจุดหก ก็ สองสองแปด ละกันนะครับผม ก็เป็น สองสองแปด เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับผม หนึ่งหก หนึ่งหกสาม คูณร้อย โอเค ขึ้นมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็มันได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดแปด นะครับ ก็ตีง่ายๆก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเราเราลองใส่เป็นเซต เพิ่มเสื้อ Magical Shadow Armor เข้าไปนะครับ แล้วก็ Aureus ต่อนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น Shadow Skill เนาะ รวมกับ อ่า Magical Shadow Armor กับรองเท้า Aureus นะครับ ของตามเดิมนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันว่า damage มันเป็นยังไงขึ้นมานะครับ ใส่เสื้อเข้าไป อ่ะลุกขึ้นมาจ้าเพื่อนจ้า แล้วเราก็ ยิงเข้าไปนะครับผม ปึ้ม เริ่มมานะครับ สอง สอง สาม นะครับ ครั้งแรก ครั้งที่สองนะครับผม สอง สาม สอง นะครับ ครั้งที่สามนะครับผม สอง สอง เจ็ด ครับ แล้วก็ครั้งที่สี่นะครับผม ปึ๊บ สอง ห้า หก นะครับ ครั้งที่ห้านะครับผม ปึ๊บ ก็ สอง ห้า สอง นะครับผม หารชึบ damage เฉลี่ยอยู่ที่ สอง สาม แปด นะครับ ขึ้นมาจากเมื่อกี้จาก สอง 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 แปด เนาะ ขึ้นมาอีกประมาณ หมื่นหนึ่ง นะครับผม สำหรับการใส่ของเพิ่มเติมนะครับ โอเค ขอเสื้อแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า มัน ลดเลือดนะครับ โอเค ชึบนั่งก่อน พึบ อ่ะ เนาะ ก็เห็นนะครับว่าเออ damage เฉลี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเนาะ จากแค่ประมาณถ้าเป็นแบบว่า Shadow ฟ้านะครับผม ไอ้คอร์สฟ้า คอร์สฟ้า วี หนึ่ง นะครับ damage เฉลี่ยมันอยู่ที่หนึ่งหกสามนะครับ แต่พอเป็นเซต skill นะครับ Shadow Skill เนาะ อืม ก็ขึ้นมาเป็น สองสองแปด เนาะ พอใส่เสื้อ Magical Shadow Armor กับรองเท้า Aureus นะครับ ก็ขึ้นมาเป็น อ่า สองสามแปด นะครับผม ก็มาลอง test ให้ดูนะ เอ้ย damage มันเพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะ ขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าถ้าเราแบบว่าใช้เป็นตัว อ่า เต็มสูบนะครับผม หารแป๊บนึงนะ ผมคำนวณให้ก่อน ขึ้นมาเป็นจาก สี่สิบ ก็ขึ้นมาอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น อ่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่ขึ้นมาของ damage final damage นะ ผม ผมวัดที่ final นะครับ ของตามนี้เลยนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ผมที่อยากแนะนำนะ ถ้าใครจะเล่นนะ สมมุติว่าเออใช้ของตามนี้มีของมีอะไรประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้ายังไม่มี Light Blade นะ จะไปใช้เป็นหมวกอ่า Scorpio นะครับ คู่กับกับไอ้หอก โอ เอส ก็ได้เนาะ อันนั้นก็เป็นของสาย Genesis Ray นะครับผม แต่เหตุผลที่ผมไม่ได้ใช้เป็นเซตนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างแรกคือ หนึ่งคือเดี๋ยวหมวกเนี่ย ถ้ามันมี ถ้า จี จี ที เขาใจดีเอาหมวก ดี วาย Guard Hat เข้ามาอย่างเงี้ย เออ ผมจะใช้ตัวนั้นนะครับ เพราะว่ามันมี skill เด้งเลือดได้นะครับ เพราะว่า Genesis Ray เราใช้เลือดในการจบ ในการใช้ skill นะครับผม ซึ่งใช้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะนะครับ pain มากนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ ที่เหลือเนี่ยก็ตามตามตามใจเลยนะครับผม แต่ว่าอยากผมก็คือในอนาคตเนี่ยมันจะมี combo คู่นะครับ ก็คือเรื่องของ Illusion นะ ไอ้ Glow อ่า Illusion Sanctuary Mission นะครับผมกับอ่า Illusion Excalibur นะครับ ที่จะมาใช้ในของสายนี้นะครับ แต่ว่ามันอยู่ยังอีกไกลนะครับนั้นก็ใช้เป็น Light Blade กับหรือเลือกที่เป็นหมวก Scorpio กับอาวุธ โอ เอส ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีโล่ไอตาช่างเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่มีลด cooldown หนึ่งวินะครับผมที่จะทำให้ skill ใช้ได้รัวขึ้นนะครับ ก็อาจจะลำบากนิดนึงก็จะเหลือติด cooldown ที่อาถ้าใช้แบบหมวกเก้าอย่างผมอาจจะติด cooldown ที่ หนึ่งจุดห้า วินะครับ ก็ต้องอ่าลองดูดีๆนะครับ ว่าจะใช้อะไรยังไงนะครับ ก็ลองฝึกดูนะ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยที่ผมติด cooldown หนึ่งวิเนี่ยผมก็ลงทีนึงแล้วก็วนบินวนรอบมอนทีนึงแล้วก็ลงอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้เอานะครับ แต่ว่าอันนี้ทำให้ใช้รัวได้นะครับ ก็อาจจะแบบว่าเออต่อเนื่องมากขึ้นปิดมอนได้เร็วขึ้นนะครับผม โอเค แล้วก็อีกอันนึงที่ผมอยากจะให้ติดไว้นะครับผมก็คือไอ้ตัวนี้นะครับผม อ่า Illusion Battle Shift นะครับฝั่งทั้งฝั่งขวาฝั่งซ้ายเลยสลับกันตาม อ่า เขาเรียกอะไรสถานการณ์นะครับ เพราะว่าอย่างของผมเนี่ยใช้อันเนี้ยส่วนมากจะเป็น Magic Soul นะเพื่อมาเด้ง เอส พี เราจะมีปัญหาเรื่อง เอส พี มากกว่า เอช พี นะครับ เพราะว่า ยา buff พวกเนี้ยเรากดแบบเยอะไง มันก็โอเคไง แล้วอย่างนึงคือเรามี skill King Grace นะครับผมที่เด้ง อ่า เอช พี ให้เราได้นะครับผมแต่เราแบบ เรื่องของ เอส พี เราไม่ค่อยมีไงนะครับผมอันนี้ก็จะเอามาช่วยประคับประคองได้นะครับผมหรือบางคนเนี่ย ยังไม่มีถุงมือเจาะเวทนะครับ อีกข้างหนึ่งนะ ก็อาจจะไปหาไอเนี้ยมาอีกข้างหนึ่งมาใส่เลยคู่กันนะครับ ประดับ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ฝั่งขวาเนาะ ก็หาเป็น Magic Healing นะครับ ที่เด้งเลือดให้เราได้นะครับผม ผมก็ใช้นะ ก็ติดบ่อยนะ ติดบ่อยอยู่นะ โอเคอยู่นะครับผมก็ตั้งแต่ว่าต้อง <coughs> ตีมอนหมู่นิดนึงนะครับผมเพราะโอกาสติดของเด้งเด้ง เอช พี นี่คือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ เอส พี ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค วันนี้ผมก็ลองมา test ให้เพื่อนๆดูแล้วนะว่าเออใส่ใส่ Shadow เป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็อ่ะลอง test ให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับผมแต่ว่าสายนี้นะครับ ถ้าใครจะเล่นก็ใจถึงนิดนึงนะ เพราะว่า ของเอื้ออำนวยเนี่ยมันยัง มีไม่ค่อยเยอะนะครับ เล่นๆอาจจะกำหมัดหน่อยนะ แต่ว่าในอนาคตถ้ามันมีของอ่าเอื้อมาเนี่ยก็น่าจะเล่นสบายขึ้นนะครับผมอย่างผมผมก็กำหมัดนิดนึงนะอย่างตอน ไปเก็บเวลดันแมวก็แบบเสียวๆนะครับผมจะอะไรยังไง แน่นอนก็คือพกดอกเหลืองไว้ด้วยนะครับ พกดอกเหลืองพกยาปั๊มอะไรพวกเนี้ยเอาไว้นะครับผมแนะนำเลยนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมใครมีอะไรก็สามารถพิมพ์คำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผมก็ เดี๋ยวจะค่อยๆหาคำตอบมาตอบให้นะครับผมถ้าพอตอบได้เนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับแต่ถ้าใครเข้ามารู้สึกที่ยังไม่ใช่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่นะ